สวัสดีครับ วันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวนักศึกษาวิศวะยกพวกตะลุมบอนคู่อริสาดกระสุนพลาดโดนตำรวจสาหัสนะครับ เมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พันตำรวจโทปัณณพัฒน์ เดชโชติพิสิฐ รองผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี รับแจ้งจากศูนย์วิทยุนนทรีว่ามีกลุ่มนักเรียนช่างกลยิงปืนใส่คู่อริ แต่กระสุนปืนโดนตำรวจได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบริเวณป้ายรถเมล์ปากซอยแสงเทียน ถนนพิบูลสงคราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมทั้งสกัดจับวัยรุ่นที่สงสัยว่าก่อเหตุได้สองคน พร้อมอาวุธปืนปากกาขนาดจุดสามแปดกระสุนหนึ่งนัด จึงนำตัวมาทำการตรวจสอบ ส่วนตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทราบชื่อ สิบตำรวจตรีวรินทร์ชัย ยางเพชร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผบ.หมู่งานป มีบาดแผล ถูกยังเข้าที่ชายโครง ด้านขวากระสุนทะลุเข้าแขนขวากระสุนฝังใน เบื้องต้นอาการปลอดภัย เนื่องจากกระสุนปืนเฉี่ยวชายโครง ส่วนผู้ต้องสงสัยสองคนเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยชื่อดัง จึงนำตัวมาสอบสวน เบื้องต้นทั้งสองคนให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนยิงเจ้าที่ตำรวจ แต่ยอมรับว่าอาวุธเป็นของ พวกตน ด้านพันตำรวจโทปัณณพัฒน์กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุสิบตำรวจตรีวรินทร์เป็นชุดไล่ล่านอกเครื่องแบบ เข้าประจำจุดบริเวณปากซอยแสงเทียน เนื่องจากป้องกันกลุ่มนักเรียนยกพวกตีกัน ขณะนั้นมีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมา ก่อนจะชักปืนอาวุธปืนยิงเข้าใส่กลุ่มคู่อริ แต่กระสุนพลาดไปโดนสิบตำรวจ ตรีวรินทร์ได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนที่จับได้ สั่งการให้วิทยาการจังหวัดหาคราบเขม่าวดินปืนที่มือ และแจ้งข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต Maxnews รายงาน